โอ้ยเบิร์ดแล้วอะ หมูกระทะฉ่ำๆค่ะ หมูกระทะหมูกระทะ
Can you see?
หมูกระทะฉ่ำๆค่ะ สาหร่ายวากาเมะ เห็ดเข็มทอง ปูอาด แล้วก็มีผักอันนี้ด้วยค่ะ ผักอัน โหระพา คิดอยู่ คิดซื้ออยู่พี่น้อง กินหมูกระทะ โอ้ย แล้วก็ปลาหมึกจ้ะ หนวดหมู ยั่วๆอยู่นะ แซ่บมาก ฝีมือการหมักหมูบ่มีตกเลยพี่น้อง แซ่บเนาะ ฝีมือหมักหมูไม่มีตกค่ะ หมูเค็มทองกรอบ แต่ไหนพูดทีอะ
อืม
Sorry, this one is mine. Because it's far. เดี๋ยวหยาดน้ำจิ้มกันแล้วพี่น้อง กินหางเครื่อง ซ้ำหมูสุก กินตากแดดพี่น้อง มื้อนี้โลด ปลาหมึกอีกแล้วค่ะ ปลาหมึก อันนี้พี่น้อง หอมมาก กรอบ แซ่บ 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 ยืนกินพี่น้อง วันนี้แฟนกินด้วยค่ะ เพิ่นน่ะก็เลยบ่ถนัดนั่งขัดสมาธิคือบ้านเฮา ฝรั่งจะนั่งเก้าอี้กิน นี่ก็บ่ถนัด ก็เลยยืนกินค่ะ
Mas não
เสียงเครื่องบินพี่น้อง เพราะว่าที่บ้านใกล้ใกล้สนามบินนะคะ ห่างจากสนามบินประมาณ 15 นาทีค่ะ